มาชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะครับ ด้านใน อุโบสถพระประธานและด้านหลังจะเห็นเป็นพระปราง นะครับ นะฮะบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณพระอุโบสถพระประธานเป็นพระที่ เรียกว่าพระพุทธ นวมุรารักษ์นะครับ เป็นพระพุทธรูปหินทรายด้านหลังก็จะเห็นเป็นยอดพระปราง
เอ๋ย เคยรู้หรือไม่
ช่องหน้าต่างบริเวณพระอุโบสถ จะมองเห็นพระปราง
ตรง นี้ ยังมีใคร
มีความสวยงาม
หา
พระปรางหินด้าน
หรือไทย
บริเวณโดยรอบ
ห่วงหา
มีความเก่าแก่
โอ้เจ้า
นะหลายร้อยปี
เอ๋ย งาม